สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม หายหน้าหายตาไปเลยเนาะนะครับ ติดภารกิจหลายอย่างเหลือเกิน ตั้งแต่งานกฐิน มางานบวช งานบวชแล้ว <laughs> งานเกี่ยวข้าวนะช่วงนี้เกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวนาปี หนึ่งศูนย์ห้ากขมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้าก็เสร็จเรียบร้อยอ่ะสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
แต่ก็ตะวิ่งได้ ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ตากข้าวนะ
ยาว
ยาวงับงานยาว
ยาวเลยงานนี้ยาว
เดี๋ยวตากข้าวก่อนนะครับผม ตากข้าวนะลงเกี่ยวเมื่อวานครับเกี่ยวในช่วง
งานนี้ยาว เอางาน
เกี่ยววันก่อนไหม
ตากข้าวต่อ
เกี่ยววันก่อนเกี่ยวในช่วง ช่วงแห่นาคพอดีเลย
ช่วงไหนช่วงไหนช่วง
ตอนเย็นน่ะ
ก่อนก่อนของของของยายจะช่วงของยายวันที่ วันที่หก
นะ ของเรานะ
ของเราวันที่เจ็ด
ที่เจ็ดช่วงแห่ไปเลย
อืม
เสียงแหบเสียงแห้งหน่อยนะครับผม
มันน้ำ
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับตอนเช้าอากาศเย็นอันนั้นของ ของพ่อตานะครับผม เอาขึ้น ยุ้งช้างเมื่อวานแล้ว หนึ่งหนึ่งที่ เกี่ยวเมื่อวานอีกที่หนึ่งครับผม ของน้านายก็สาม สามหนึ่งสองสาม ได้เกือบเต็มอุ้มครับปีนี้ ได้น้อยกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วเต็มอุ้มพอดีเลย ปีนี้ไม่เต็มนะครับปีนี้ไม่เต็ม เออ ทอดแล้วบ่ ตุละ เออ กินเต็มร้อยแต่เช้า <laughs> เออขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนู่น
ทำไร
เออนั่งอยู่แถวนั้นแหละ
ไม่วะ ขึ้นเลย ขึ้นไปเลย
นั่งอยู่แถวนั้นแหละ เออ ตากตากในบริเวณพื้นที่ของโครงการเลยครับผมหน้าศูนย์เลยมันมีที่ตากครับผม
โรงเรียนเต็ม
โรงเรียนก็เต็มฮะสองที่เลยโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมก็เต็มหมด
เต็ม
นะเดี๋ยวเรา เกลี่ย ให้เสร็จก่อนครับผม โทษมาตัวนี้
เออ
มันก็มองไม่โดนตัวนั้นเลยเลย ช่วงนี้ริมทางครับขับรถระมัดระวังด้วยนะริมทาง ตากข้าว ตามถนนเนี่ยเยอะแยะเลย ท่านที่สัญจรไปมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม สถานที่ สนามฟุตบอลเนี่ยเด็กนักเรียน โรงเรียนเนี่ยเต็มหมดเลยไม่มีที่วางเลย เออขึ้นไปทำอะไรอยู่ข้างบน ฮะ คักเท นี่ครับข้าวเปลือกข้าวเปลือก วันนี้ขึ้นได้อยู่นี่ ได้ไม่เต็มอุ้มปีนี้ อ่ะนะครับเดี๋ยวรอให้แห้งนะครับแล้วก็ ตักใส่ถุงลำเลียงกลับบ้านต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าปีนี้เราจะได้กี่ถุงปุ๋ยนะครับ ได้กี่ถุงปุ๋ย ลามาละกุม ครับหลังจากที่เราตาก ตากไว้สองแดดแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มกรอกใส่ถุง แล้วนะครับผมนี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งหนึ่งพื้นครับผม ยังไม่รู้จำนวนว่าได้กี่ก้อน นะครับ ได้กี่ลูกนะครับได้กี่ถุงนะครับ อันนี้กรอกแล้วเรียบร้อย ตากไปสองแดดเมื่อวานกับวันนี้นะครับผมวันนี้ตอนเย็นก็จัดการเลย ทางนู้นเขากลับบ้านแล้วครับ เหลือหนึ่งสองสาม เหลือสามอย่าง กรอกไว้แล้วสิบกว่าถุง สิบถุงอ่ะสิบกว่าแล้ว เหลืออีกนิดนึงครับผมเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันว่าเราจะได้กี่ถุงปุ๋ยครับผม บุตรจำบุตรบุตรจำบุตร อ่าและแล้วเราก็ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะลำเลียงกลับบ้านแล้วนะครับได้ทั้งหมดสามสิบเจ็ด ถุงปุ๋ย ได้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดถุงปุ๋ยนะครับอันนี้ก็มืดพอดีเลย เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ลำเลียงกลับบ้าน กลับบ้านเอากลับบ้าน ปลอกสามคนนี่แหละ เสร็จแล้วเนาะ สามเจ็ดเนาะ
อายบอกว่าสามสิบเจ็ด
สามเจ็ดนะ ได้สามเจ็ดถุงนะครับผม อ่ามืดพอดีเลยกี่โมงละไอ
ห้าโมงห้าเก้า
ห้าโมงห้าสิบเก้า ห้าโมงห้าสิบเก้าหกโมงค่ำแล้วมืดแล้วมืดเร็วมากช่วงนี้ ไป เดี๋ยวลำเลียงกลับบ้านครับผม มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่
ไอ้คือเพราะไอ้ก็อันไหนเออปลาที่นี่เพราะ
ลำเลียงมาแล้ว มาถึงบ้าน
เพราะ ฮะ
ยี่สิบเจ็ดถุง
สาม
โอ้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดกับสามสิบแปดกระจุ่มน้อง
ถุงปุ๋ย สามสิบเจ็ดถุง สามสิบเจ็ดถุงก็จุ๊บ ตอนนี้รู้สึกว่ารถเราจะมีปัญหานะครับผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรแกลกแกลก เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าอู่นะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้านาย Family ด้วยนะครับผมนะปีนี้ ได้สามสิบเจ็ดถุงปุ๋ยครับผมสามสิบเจ็ดถุงปุ๋ย อ่า ก็ถือว่า เท่ากับเกือบจะเท่าปีที่แล้ว เกือบเท่าปีที่แล้วนะครับผม
สามสิบเจ็ดถุง สามสิบเจ็ด
อันนี้ก็เอาที่เราไปยืมอะไรเข้ามาก็ไปส่งเขาคืน อันนี้รถของเราก็รู้สึกว่ามีปัญหาเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังก้องแก้งก้องแก้งเสร็จยัง แล้วนมเสร็จแล้วนะฮะอ่าฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม
ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ นะ
<laughs> ครับ ได้แล้ว เสร็จก็หกโมงกว่าพอดีหกโมงครึ่ง อ่ะ ก็ เปิดไฟเปิดไฟ
ครับบุให้เลย